ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ทุกทีเลย นายไม่นั่งทำไมตรงนี้ นายมาที่นี่ทำไมสไปเดอร์แมนนายฟังทางอธิบายก่อนแฟตไม่พบแบทแมนฆ่าซูเปอร์แมนของฉันต้องฟังคำพูดก่อนคือ หลายๆมันโผล่ออกมาอะไรตรงนี้เดี๋ยว ฉันก็ได้ไปจัดการมัน ฉันหาซูเปอร์แมนได้แบบ ซูเปอร์แมนก็ได้ จริงเลยเนี่ยฉันพูดคำจริงทั้งหมดเลยนะอย่างนั้นเหรอ อ่าฮะโอเคนั้นฉันกลับไปอยู่ที่ Justice league ก็ได้ ฉันคบใครในมากที่นายเข้าใจนะแบบมันฉันรู้สึกและฉันจริงหายเห็นไหม แค่ นายอธิบายเขาเขาก็รู้เรื่องเข้าใจก็ดีแล้วล่ะแบบเอามาเอาละอย่าเพื่อจะเสียเวลาเลย ตอนนี้เรา ไม่สามารถจะคิดได้ก็ไม่เป็นไรเลยครับแฟต นายช่วยฉันหน่อยแบบหายตรงนี้ไม่ใช่เลยครับอุลตร้าแมนที่เก้าเขาสามารถ วางยาได้ผมไม่อยากจะช่วยฉันหน่อยครับ Justice League let's go.